รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ On the World ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่หิมาลัยนะครับณหมู่บ้าน Siklish ที่สำรวจธรรมชาติเพิ่งเดินทางมาถึงนี้นะครับโอ้โหเหนื่อยมากเลยนะครับกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านตังติงนะครับซึ่งแบบแค่มองเห็นแต่ลงหุบขึ้นเขา มันไม่ง่ายนะครับ หมู่บ้าน Siklish นี่ใหญ่กว่าหมู่บ้านตังติงและก็ยังเป็นหมู่บ้าน เป็นที่อยู่อาศัยของชาวกูลุงเช่นกันนะครับวันนี้ทีมงานสำรวจธรรมชาติจะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนำสิ่งสวยงามและวิถีชีวิตของชาว Siklish ไปฝากท่านนะครับแต่ที่นี่นะครับ มี หน่วยงาน อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเนปาลมาตั้งฐานอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่า จาก ชุมชนตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นแต่เทือกเขาหิมาลัยซึ่งมีหลายยอดมากนะครับพับซ้อนเป็นเขตอุทยานนะครับซึ่งใครจะมาที่นี่ก็จะต้องรายงานตัวนะครับให้เขารู้ว่าเป็นใครจะมาอย่างไรนะครับ ก็ทีมงานสำรวจธรรมชาติก็เช่นกันนะครับวันนี้ไปติดตามชมวิถีชีวิตของชาว Siklish นะครับและความงดงามของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้าน Siklish ซึ่งเมื่อคืนเราพักที่นี่แล้วก็เช้าขึ้นมาเนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อเพราะว่าเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศของหมู่บ้านเนี่ยนะคะแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้ก็คืออย่างเนี้ยค่ะเช้าขึ้นมาฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภูเขาตรงนี้หมดเลยแต่เอื้อว่ามันก็เป็นภาพที่ความรู้สึกเอื้อยนะตรงนี้มันก็เป็นวินาทีที่น่าจดจำอยู่เหมือนกัน
ความเย็นเข้ามาปกคลุมรอบตัว เป็นเช้าวันที่พวกเราสดชื่นกันมากค่ะ กับบรรยากาศที่แวดล้อมเราอยู่ในขณะนี้ การได้นอนพักเต็มที่ทำให้ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางถูกปลดปล่อยไป และวันนี้เมื่อเราออกจากห้องพักมา ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของชาวบ้าน Siklish กันตั้งแต่เช้าค่ะ
นี่ควายภูเขานะคะ ควายภูเขาเขาเลี้ยงไว้สำหรับกินนมค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ในทุ่งนาเขา ที่นี่เขาจะรีดนมควายมากิน
ชาวบ้านบนภูเขานิยมเลี้ยงควายมากกว่าเลี้ยงวัวค่ะ อาจจะเพราะควายมีความอดทนมากกว่าวัวก็ได้ นมควายเนื้อควายก็สามารถใช้ประโยชน์ในบ้านได้อีก แต่ละบ้านจึงมีคอกสัตว์ไว้ประจำบ้าน
นามัสเต โอ้กำลังหุงข้าวควันฉุยเลยโอ้ บ้านนี้คงจะอยู่เป็นแบบ ครอบครัวเดียวอะนะคะ มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาว2คน หุงข้าวกับหม้อ ไอ้น้ำหม้อความดัน แล้วก็นี่คือห้องครัวเขา บ้านหลังนี้จะทำด้วยดินนะ เอ้ยว่าเนี่ยเขาเอาดินมา ตามแปะตามผนังบ้านแล้วก็โครงสร้างอาจจะเป็นไม้ไผ่อะค่ะ เคยเห็นที่ข้างล่าง อย่างที่นี่บางบ้านเขาจะสร้างด้วยก้อนหินเนาะ แต่ว่าบางบ้านก็ยังเป็นผนังดินอยู่ ถ้าเป็นฤดูหนาวในห้องนี้จะอุ่นมาก เพราะว่าไม่มีหน้าต่างเลยเห็นไหม ปิดมืดทึบ เพราะว่าในหน้าหนาวเนี่ยเขาต้องการให้อากาศข้างนอกเข้ามาน้อยที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะ เขากำลังทำหน่อไม้เป็นหน่อไม้จากป่านี่แหละ ตรงก่อนที่เราจะถึงหมู่บ้านเนี่ย เราจะเห็นว่ามีป่าผืนหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะ เอก็เข้าใจว่าเขาคงไปหาหน่อไม้จากที่นั่นแหละ
ชาวกูรุงทำนาปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด ช่วงที่เราเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็จะพากันไปไร่ เก็บข้าวโพดที่สุกเต็มที่เข้ามาเก็บไว้ในยุ้งฉางของตน เพื่อที่จะมาไว้ใช้ในฤดูหนาว
อันเนี้ยที่เห็นแหว่งๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหนูกินค่ะ ในไร่เนี่ยหนูมันจะไปกินข้าวโพดของเขา แต่ว่าเขาก็คัดออกพวกอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปให้ควายกิน เนี่ยเยอะเลยเนี่ยมันกินอ่ะไม่น้อย แต่อย่างพวกถ้ามันดีๆอย่างเงี้ยฝักที่มันเต็มสวยๆอะค่ะเขาก็จะคัดไว้ทานเอง เนี่ยดูมันกินดิฝักหนึ่งเนี่ยมันกินครึ่งนึงเลยอะหายไปก็ผลผลิตเขาเนี่ยเสียไปประมาณ 20% เราก็ไม่รู้ว่าวิธีการจัดการหนูของเขาเนี่ยเป็นยังไงอาจจะไม่มีสารเคมีใช้อะนะคะ มันก็เป็นผลดีในอีกแง่หนึ่งแต่ว่าเนี่ยมันก็ต้องยอมเสียลักษณะแบบนี้ไป
ชาวบ้านตื่นทำงานกันตั้งแต่เช้าค่ะ พอสายๆหน่อยเราก็เห็นเด็กแต่งชุดนักเรียน พากันเดินออกจากบ้านไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งเด็กเล็กและเด็กโต เอ้ยจะขอเดินไปดูโรงเรียนบนภูเขาของเด็กๆเหล่านี้ค่ะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมในช่วงต่อไปค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ On the World โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ
เนี่ยค่ะโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนระดับประถมค่ะ ของหมู่บ้านเนี้ย
เรามาถึงโรงเรียนก็ได้เวลาเข้าแถวของนักเรียนพอดี เด็กๆมายืนรอพร้อมที่จะเคารพธงชาติกันแล้วค่ะ เรามาฟังเพลงชาติของชาวเนปาลกันค่ะ เสร็จจากกิจกรรมหน้าเสาธง เด็กๆก็แยกย้ายเข้าห้องเรียน คุณครูจึงเชิญเอื้อยเดินชมบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ
คุณครูเชิญขึ้นมาข้างบนค่ะ ที่นี่โรงเรียนที่นี่นะคะเขาจะมีเป็นโรงเรียนระดับประถมกับมัธยมเนี่ยรวมเด็กแล้วทั้งสองแห่งเนี่ยจะประมาณ300คนคุณครู2แห่งก็จะประมาณ10กว่า18คนค่ะ
คุณครูเชิญเอื้อยเข้าไปชมห้องสมุดของโรงเรียนค่ะเป็นห้องสมุดที่จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยที่เอื้อยรับรองได้ว่าไม่ใช่ผักชีโรยหน้า ทำเตรียมไว้เพื่อให้เรามาถ่ายรูปแน่นอน เพราะเราไม่ได้แจ้งใครล่วงหน้าว่าเราจะมาที่นี่ค่ะ
ห้องสมุดเขาก็จะมีหนังสือ เป็นหนังสือทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาเนปาล
พวกเราในคณะที่ไปด้วยกันได้รวบรวมเงินมอบให้กับโรงเรียนอนนาปุนะใช้ในการหาซื้อหนังสือมาเพิ่มเติมในห้องสมุด
บริจาคให้กับโรงเรียนให้กับห้องสมุดนะคะ คือเรามาที่โรงเรียนเนี้ยแล้วคุณครูก็พาเรามาดูที่ห้องสมุดเนี่ยนะคะ เขาก็จัดได้โอเค มีหนังสือมีอะไรใหม่ๆ ทีนี้เขาก็เหมือนว่าถ้าเราอยากจะบริจาคให้กับโรงเรียนเนี่ยเราก็บริจาคได้พวกเราเนี่ยกลุ่มเราที่มาด้วยกันก็เลยรวบรวมเงิน ได้มา 30 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็บริจาคให้กับโรงเรียนค่ะ
เราหวังว่าเงินจำนวนนี้คงสามารถทำประโยชน์ให้เกิดแก่โรงเรียนเล็กๆกลางภูเขาแห่งนี้ค่ะ ออกจากโรงเรียนมา ดานก็นำเอื้อยเข้าไปที่สำนักงานพื้นที่อนุรักษ์อนนาปุนะ
ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่บริเวณนี้นะคะ เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมที่นี่เป็นค่าอนุญาตเข้าพื้นที่ในเขต ของอุทยานนะคะ 7 พื้นที่ในเขตของอนาปุนะก็จะเป็น พื้นที่ที่เขา conservative นะคะ conservation area เวลาที่เราเข้ามาในพื้นที่เหล่านี้นะคะ เราก็จะต้องขออนุญาตทางรัฐบาลเนปาลไปทำ permit ก่อน เสียค่าธรรมเนียมในการเข้าพื้นที่ แล้วก็จึงจะสามารถเข้ามาที่นี่ได้ แต่ละพื้นที่เนี่ยค่าธรรมเนียมก็จะไม่เท่ากันค่ะ เมื่อก่อนเราเสียค่าธรรมเนียมแค่คนละ 1,000 รูปี แต่ปัจจุบันเนี้ย 3,000 รูปีแล้วค่ะ ที่นี่เราก็ต้องเสียเหมือนกัน เราเสียค่าธรรมเนียมที่กาฐมาณฑุออฟฟิศที่กาฐมาณฑุ แต่ว่าพอเข้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาแสดงตัวกับที่นี่ แล้วก็เอาใบที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่ที่นี่ดูด้วย อันนี้ค่ะจะเป็นใบ register สำหรับผู้ที่จะมาเดิน trek ในพื้นที่เนปาลเนี่ยค่ะ เมื่อไป เสียค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยขึ้นทะเบียนเขาก็จะมีบัตรอย่างเงี้ยมาให้ ข้างในก็จะมีข้อมูล ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่า เป็นข้อมูลที่ทำให้ทางการเนปาลรู้ว่าเราอะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ค่ะในการสืบค้นได้ ในนี้เขาก็จะระบุว่าพื้นที่ไหนที่เราขออนุญาตเข้ามาเนี่ยนะคะ อย่างทริปนี้เอ้ยมาที่ซิกเลสเขาก็จะระบุเลยว่าเป็นพื้นที่นี้ เพราะว่าอย่างที่เอ้ยบอกค่าธรรมเนียมเนี่ยค่ะ แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกัน ที่ที่แพงที่สุดก็คือที่มุสตัง ค่าธรรมเนียมสำหรับการ อยู่ในมุสตังเนี่ย 10 วัน 500 ดอลลาร์ต่อคนค่ะ ถามเจ้าหน้าที่ว่ามีคนไทยมาที่นี่กี่คนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็มาดู ใน record ที่เขาเก็บข้อมูลไว้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีข้อมูลของคนไทยเข้ามาในพื้นที่นี้เลยเราอาจจะเป็นกรุ๊ปแรกก็ได้ที่ดันด้นฝ่าฟันเข้ามาในพื้นที่นี้ค่ะ ก็จะเป็นระบบเก็บข้อมูลของเขาอะนะคะส่วนใหญ่จากข้อมูลเนี่ยเป็นชาว ยุโรปจะเป็นส่วนใหญ่
เจ้าหน้าที่แนะนำว่าเราน่าจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ของชาวกุรุงที่ตั้งอยู่ด้านหลังอาคารหลังนี้ จะได้เข้าใจวิถีชีวิตของชาวกุรุงดียิ่งขึ้น
ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวกูรุงเขาจะสร้างขึ้นมาให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาดูวิถีชีวิตแล้วก็การใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆค่ะก็จะมาเก็บไว้ที่เนี่ย
สิ่งของที่นำมาแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ล้วนเป็นเครื่องใช้ที่ชาวบ้านนำมาบริจาคและช่วยกันจัดหมวดหมู่ในห้องแสดง ซึ่งคนภายนอกที่ได้เข้ามาชมจะได้เข้าใจวิถีชีวิตของคนหิมาลัยเชื้อสายกุรุงมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่เป็นอาหารของชาวกูรุงเนี่ยนะคะเขาทำจากแป้งเนี่ยค่ะเรียกว่าดีโดเขาก็จะเอาน้ำมาผสมจนเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มทานกับพริกแล้วก็มีมันฝรั่งเป็นอาหารของเขาอีกแบบหนึ่งนอกจากจะมีข้าวแล้ว
หลังทานอาหารกลางวันกันแล้ว เอ้ยก็ชวนกลุ่มลูกหาบไปเดินชมหมู่บ้านอีกด้านหนึ่ง แม้เวลาจะคล้อยบ่าย แสงอาทิตย์ก็ยังไม่โผล่ออกมาเต็มที่ค่ะ อาจเพราะบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยม่านเมฆจึงบดบังแสงอาทิตย์ไปซะหมด ซิคิลิสยังคงถูกปกคลุมด้วยหมอกเมฆ ที่ลมพัดพามาอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านส่วนใหญ่นั่งทำงานอยู่หน้าชานบ้านของตน บรรยากาศดูเงียบๆแต่ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ที่นี่น้ำเยอะค่ะแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยที่มันอยู่มีความต่างกันเยอะเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยทิ้งตัวลงมาแรงชาวบ้านเขาก็เลยดัดแปลงเอามาใช้ให้เกิดพลังงานค่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกเหมือนกับว่าบดข้าวเนี่ยด้วยเครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะโดยใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวหมุนช่วยให้เขาผ่อนทุ่นแรงเข้าไปค่ะเหมือนโม่แป้งอ่ะโม่แป้ง
วันนี้พวกเราใช้เวลาเต็มที่อยู่ในหมู่บ้านซิคิลิส ซึ่งเราเป็นชาวต่างชาติกลุ่มเดียว ที่อยู่ในชุมชนของชาวซิคิลิสในเวลานี้ ชาวบ้านจึงมารวมกันที่ลานหน้าบ้านพักของเรา แล้วร่วมร้องรำทำเพลง ขับกล่อมให้เราซึมซับความสุขจากหมู่บ้านกลางขุนเขาหิมาลัย ให้ประทับอยู่ในความทรงจำไปนานแสนนาน สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ On the World โดย ใหม่ Hilux Vigo Champ ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ
โอเค bye bye
เช้าวันนี้จะเป็นวันที่เราเดินทางออกจากหมู่บ้านซิคิลิส พวกเราตั้งใจออกเดินกันตั้งแต่เช้า เพื่อให้ถึงจุดที่รถสามารถเข้ามารับได้ทันก่อนที่ตะวันจะตกดิน นั่นหมายถึงเส้นทางเดินที่ยาวไกล ราว 10 ชั่วโมง
วันนี้เรายังต้องเดินอีกยาวไกลระยะทางเนี่ยเท่ากับที่เราเดินมา2วันที่แล้วเลย แต่ว่าทางอาจจะไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงเขา เส้นทางเลียบไปตามชายเขาอะค่ะ
เส้นทางเดินกลับของเราดูไม่ยาก เพราะเดินลงไปหาพื้นที่ต่ำ และเป็นเส้นทางถนนที่หากเป็นช่วงฤดูแล้ง คงสามารถนั่งรถไปได้เกือบถึงหมู่บ้านซิคิลิส แต่ในช่วงฤดูฝนเช่นนี้ เส้นทางบางช่วงกลายเป็นทางน้ำไหลผ่าน สายน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขาสูง ตกลงมาเป็นน้ำตกที่งดงาม
หมู่บ้านชิปลี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่เราจะต้องแวะทานข้าวเที่ยงตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปอีก หลายชั่วโมงหลังจากออกจากหมู่บ้านเนี้ย
อาหารมื้อนี้จะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่เราจะทานกันบนภูเขา เพราะพวกเราในคณะมุ่งมั่นที่จะเดินลงไปให้ถึงจุดนัดพบรถยนต์ให้ได้ภายในวันนี้ ฉะนั้นมีเสบียงอะไรเหลืออยู่ในเป้ ก็รื้อออกมาจัดการให้หมด ราวกับทุบหม้อข้าวจะเข้าตีเมืองเลยทีเดียว หลังทานข้าวเที่ยงเรียบร้อย พวกเราก็ออกเดินทางกันต่อ แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาปรอยๆ และหมอกเคลื่อนตัวต่ำ จนบางครั้งมองได้ไกลไม่เกิน 5 เมตร
เรามาถึงถนนแล้วค่ะ คือถ้าจะบอกว่ามันก็เป็นการสิ้นสุดเส้นทาง trekking ของเราในทริปนี้ก็อาจจะได้นะ แต่จริงๆแล้วเราจะต้องเดินทางจากเนี่ยเข้าไปที่โพคารา และจากโพคารากลับไปที่กาฐมาณฑุอีกค่ะ ก็ยังต้องใช้เวลาอีกวันสองวันค่ะ ถึงจะจบทริปนี้จริงๆ แต่ เอ้ยก็ได้เห็นอะไรต่ออะไรที่น่าสนใจมากมายรวมถึงธรรมชาติที่งดงามของที่นี่
เสียงเพลงที่เด็กนักเรียนในโรงเรียนกลางภูเขาอนนาปุนะร้องยังแว่วอยู่ในความรู้สึกของเอื้อย วิถีของชาวกูรุงยังเป็นอยู่และเชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบๆตัวที่โอบล้อมพวกเขา น้ำมาจากภูเขาจากยอดสีขาวที่สูงลิบลิ่ว ไหลลงมาสู่หุบเขา ผ่านทุ่งนา ผ่านไร่และหมู่บ้าน ให้ชาวกูรุงในดินแดนนี้ได้เกี่ยวความสุขมาเก็บไว้ และเฝ้ามองยอดเขาสีขาวของพวกเขา อันนาปุนะ ด้วยรู้คุณค่าของธรรมชาติที่ให้กำเนิดพวกเขาขึ้นมาในโอบกอดของหิมาลัย
เป็นไงครับท่านผู้ชมสุดปลายทางของสำรวจธรรมชาติที่มายังหมู่บ้าน Siklish นี้นะครับท่านคงจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของกลุ่มชนซึ่งก็ยังเป็นชนเผ่ากูลุงอยู่นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเห็นถึงความงดงามนะครับซึ่งในอดีตชุมชนเหล่านี้นะครับอาจจะต้องโดดเดี่ยวนะครับอยู่อย่างโดดเดี่ยวติดต่อกับโลกภายนอกได้ยากแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงวิถีชีวิตนะครับดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีความสุขอยู่กับมันนะครับอยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่งดงามสัปดาห์หน้า เราจะไปกันต่อนะครับยังชุมชนอื่นไปยังหมู่บ้านอื่นแล้วก็ ไปนำเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนที่นั่นมาฝากท่านต่อไปนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของหิมาลัยที่กำลังเสนอเป็นตอนๆต่อไป ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนน้องๆในระดับประถมศึกษานะครับคือผมได้ตั้งโครงการตำบลของหนูเรามาดูกันซิว่าน้องๆจะเขียนเรียงความได้เก่งขนาดไหนช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างคุณค่าชีวิตในตำบลของหนูนะครับติดตามรายละเอียดและประกาศผลได้ทาง www.carabao.co.th หรือเข้าไปดูที่ Facebook ตำบลของหนูอย่าลืมส่งมาเพราะว่าจะมีทุนการศึกษาให้นะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ